สวัสดีครับ โดดไปนั่นก็ต้องโดดมานี่ อ๋อเมื่อวานนี้เล่นเราเล่นตัวผู้ชาย เมื่อวานนี้เราเล่นน้องตัวผู้ชาย มัมมี่ว่ะ มันน่าสนใจนะ ข้าน่ะถูกใจจริงๆเพราะนั้นแล้วขา สีจะเล่นตัวเล่นมัมมี่นะ นี่มัมมี่ต้องอย่างนี้อ่ะ perfect operational แต่ก่อนกูเล่นแต่ชุดเดียวไง เดี๋ยวนี้เล่นยังใหม่ๆใหม่ๆเล่นใหม่ๆบ้าง เล่นของที่มันใหม่ๆบ้าง เกมนี้ไม่มีมัมมี่นะ แล้วมันมีชุดมัมมี่วะ <laughs> ไม่เข้าใจ หรือว่ามันมีมัมมี่ไหมคุณผู้ชม มันมีมัมมี่ไหมตกลงอะมัมมี่ในเกมเนี้ย ไอ้ไอ้ร้านเวนี่มันจะเปิดวันไหน เอ้ยเดี๋ยวนะเอียอะไรเนี่ย What มัมมี่ไม่มีไอพ่น เฮ้ยมัมมี่ลอยได้เลยอ่ะ เอ็ดเค มัมมี่ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ไอพ่นนะครับ เพราะว่ามัมมี่ของเรานั้นนะร้ายกาจและก็ดูเดือด อยู่พอสมควรเลย แต่ว่ามัมมี่เราของเรานั้น ไม่สามารถ <laughs> ต้านทานรถรถยนต์ รถยนต์ได้ไอ้สัส คาดหวังไว้สูงนะเนี่ย ข้อดีก็คือมันไม่มีไอพ่นมันเท่อะ มัมมี่บินได้ มัมมี่ไม่ต้องใช้ไอพ่นก็บินได้ มาเที่ยวโรงเรียนดีกว่า สงสัยว่าการโจมตีมันจะแรงไหมวะ วะ โอเคสวัสดีวัยรุ่นยกน้ำหนักหน่อย ปุ๊บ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  อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้ได้เป็นกระดานฟิกอัพ โอ้ยโอ้ย หาหิวเลยวะเนี่ย ตอนเราต่อยมวยไม่ได้อ่ะ เกมมันไม่น่าเปลี่ยนใหม่เลยดูดิ ไม่สนุกเลยนะ หรือว่ามันแก้ไขได้ไหม ต่อยมวยก็ไม่ได้มาต่อยหายนี่ได้ไหม สวัสดีวัยรุ่น เรารู้ว่าเราเคยอยากต่อยกับเราใช่ไหม เว้นกูว่าแล้วยัดเข้ท่าอย่างสวย โอ้ มัมมี่ไม่เป็นอมตะครับ รู้เรื่องกระเบื้องเล่า พวกพี่มาต่อยกันเอง ผัวเมียต่อยกันเอง ขอแจมกูขอแจม โอ้ โอ้อย่าแล้วกินเค้กเร็ว โอ้เฮีย ต้องฟาร์ม ต้องสู้ด้วยเค้ก โย่ ต้องสู้ด้วยเค้ก เค้กคือทุกสิ่งโอ้โหปั๊มปั๊มเลือดปั๊มเลือดปั๊มเลือดโย่ สู้ด้วยเค้ก สู้ด้วยเค้กมันคืองานอดิเรกเอาเฮ้ยเฮ้ยกู ทำเฮีย มันอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนของโรงเรียนวะ โรงยิม ไม่มีมันเหรอ ต้องปีนใหม่ๆ พวกมึง เฮ้ยเอาเอามึงเป็นใครเนี่ย มึงมาจากไหนอะ <laughs> มึงมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ ไอ้อะไรเนี่ยไอ้ <laughs> อาจารย์สนามกีฬา สนามกีฬามาเองเลย <coughs> โอ้เหี้ยโอ้โห โอ้หมัดหนักจังวะ โอ้มันวิ่งหนีเลยอ่ะเอ็ดเค ไอ้เหี้ยวิ่งหนีอ่ะคิดดูดิ เอ็ดเค ทำไมมันนอนในที่นอนได้วะเนี่ย เอ้ากูไม่นอนแทนเอ้าไอ้เหี้ย อ๋ออ๋อตกใจหมด เป็นอะไรไปพี่ชาย กระจอกคนที่คิดนี่หว่า เป็นอะไรไป กระจอกคนที่คิดนี่นา เฮ้ยเอาเหี้ยกูได้ กูได้ <laughs> กูได้ถ้วย กูฆ่าไอ้ห่ากูฆ่าไอ้เหี้ยนี่ได้ได้ถ้วยว่ะ โอ้โหแม่งหมัดอย่างหนักเลยอ่ะ โอ้โหเหี้ย โหดจังวะ ไม่อยู่แล้ว ขึ้นเวทีแล้วโอ้โหเหี้ย เอากูมานี่เนี่ย โอ้ล่ะ โอ้หมัดมันหนักจังวะมันตอดกูหนักมาก ตอดจนขี้แตกเย็ดเข้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดไอ้เหี้ยมึงตายเทพไหม ตายในฟู่เลย ตายอย่างเทพออกมานี่เออ โหเหี้ยโหชิบหายเลย นี่ลักษณะมวย มันมีคนชงชาไหมไม่มีว่ะ ไม่มีคนชงชา เอ้ยไม่ได้มันมันจะเปลี่ยนเป็นธนูเว้ย สนามธนู มัมมี่ โห ตรงนี้แหละน่าสนใจ หนึ่ง อี เอ หนึ่ง อี เอ เพื่อพวกท่านโดยเฉพาะ โอ้ โอ้โห มันตายเลยเหรอวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่สู้ไหม โอ้ มันสู้นี่ว่ะ ช่วยกูด้วย อีครูเวน มัมมี่โดนกระทืบ เอ้า มัมมี่โดนกระทืบ ไอ้เหี้ยลุกไม่ได้ ลุกไม่ได้ ต้องบินหนีเอาแหละ เอ้า ทำไมมันเผากูถึงวะ พลังมันร้ายแรงมาก พลังมันร้ายแรงจริง วัด โอ้ มันโจมตีไกลกว่าที่คิดนะเนี่ย รู้แล้วกูยืนอยู่เมื่อมันมันไล่กูแล้ว ว้าย เฮีย โอ้เฮียอะไรวะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ อะไรเนี่ย แล้วแล้วกูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอาอะไรอ่ะ อะไรเนี่ย กูเป็นอะไรอ่ะ โอ้โห โคตรเท่ รูปแบบการลอย รูปแบบการลอย รูปแบบใหม่ รูปแบบใหม่ ถือปืนอย่างเท่ เย็ดแค่รูปแบบใหม่ครับ รูปแบบใหม่ เย็ดแค่ เออ อ้าว กูติดบั๊กไอ้สัส ล้อเล่นหรือเปล่าวะเนี่ย เอ้า เอ้า อะไรวะ ทำไมกูตัวใหญ่ขึ้นไหม กูตัวใหญ่ขึ้นไหม สวัสดีค่ะอาจารย์ อีชะนีกูไม่ชอบมึงอะ วัด อะไรอ่ะ เอา อะไรวะพี่ ทำไมกูกระโดดสูงได้พี่เนี่ย คืออะไรวะ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรอะไร มีอะไร มีอะไรอ่ะ คืออะไรวะ เฮ้ยทำไมดนตรีมันบิ้วอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไมโครยังได้ Understand yes no no okay thank you คือยังไงวะ อาจารย์อาจารย์ไปไหนอาจารย์อ่ะ กูจับอาจารย์ไม่ได้อ่ะ ช่างแม่ง วัด ด้านหลังกูมีอะไรอ่ะ ไม่ใช่ ไอ้ตรงนี้ไหม ด้านหน้ามันมีอะไรวะ อย่าบอกนะว่ามันฟ้องตำรวจใช่ไหม ให้ยังกูคิดไหม โอเคโหไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคิดแล้วมันฟ้องตำรวจ <laughs> ตำรวจเหรอ ได้เดี๋ยวมึงเจอกู มึงไม่รู้แล้วว่าไผเป็นไผ กูนี่ชุ่มไอเปอร์ ยิงให้มันโดนดิ ผมมองไม่เห็นไอ้เหี้ย มาดิตำรวจ เคกูหมดเจ็ดเค โหมากี่สถานีวะเนี่ยไอ้เหี้ย แย่แล้ว โอ้โห แบบนี้แย่แน่มันไม่ตายด้วยไอ้เหี้ย เอาเอา what เฮ้ยเมื่อกี้นี่อะไร ดูใหม่ดิโอ้โหโอ้โหเต็มสถานี สถานีรถไฟฟ้าไอ้เหี้ย โอ้ย กูไม่ฆ่าไอ้พวกตำรวจนี่กูอยู่ไม่เป็นสุข สั่งสอนให้มึงรู้จักมารยาทที่แท้จริงไอ้เหี้ย เอาไอ้นี่นี่อะไรอ่ะ อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว มึงดูถูกเกินไปเออ โอ้โหมันลุมกลัวมัน มันไม่ถูกต้องอ่ะ ไอ้ที่ โหยมาไกลเลย เออโอ้ โหตอนนั้นมันยิงคมว่ะ ไม่ไหวจริง ไม่ยิงยิงคมคมว่ะ เฮ้ยทำไมตำรวจมันเยอะจังวะ ทำไมลูกซองกูยิงไม่เข้าวะ ลูกซองกูยิงไม่เข้าเป็นไรวะ มีกี่ชุมมาเนี่ยนะดูก่อนตำรวจมีกี่ชุมเนี่ย ผมรู้สึกว่ามัมมี่มันตัวใหญ่ขึ้นด้วยนะ โหมันมาแต่ไกลเลยเหี้ยนี่ โอ้ ผมยิงมันไม่โดนอ่ะดูดิ กูจ่อใกล้ๆมันเลยเนี่ยคิดดู อะไรวะ กูยิงไข่กูต้องยิงตรงไหนมึง เอ้า ทำไมกูยิงไม่โดนวะ ฟันก็ไม่โดนอ่ะ กูเลิกเล่นเหี้ย What ใครที่เข้าชมฝากกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ